ห้องสมุดประชาชนกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนยุคใหม่ ไม่เพียงจำกัดที่สำหรับอ่านหนังสือเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชุมชน สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นที่สาธารณะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ สร้างการเรียนรู้ คือการพบปะสังสรรค์และการแสดงออกได้อีกด้วย ผู้มาใช้บริการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีมหาโพธิ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปราจีนบุรี ได้มีการลงพื้นที่นำความรู้ไปจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกับชุมชน เพราะห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีมหาโพธิ์ เพราะนิยามของห้องสมุดที่นี่ไม่ได้ให้บริการเฉพาะการอ่านหนังสือ แต่ยังส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ กลายเป็นห้องสมุดมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไปตามชุมชนและสถานที่ต่างๆ เพื่อหยิบยื่นโอกาสและความรู้ที่มีประโยชน์ให้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เราลงไปจัดกิจกรรม ส่วนมากจะเป็นพื้นที่ทุรกันดารของอำเภอ ซึ่งก็จะอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอ แล้วสิ่งที่เราประทับใจก็คือ เวลาจัดกิจกรรมเสร็จแล้ว นักเรียนในพื้นที่นั้นอยากจะให้กลับไปจัดกิจกรรมอีก ความรู้ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเดินเข้ามาหา แต่เราสามารถนำพาความรู้ไปแจกจ่ายสู่ชุมชนได้ถึงที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีมหาโพธิ์ เราได้ดำเนินการเชิงรุก ทั้งการพัฒนาพื้นที่ในห้องสมุด แล้วก็ในส่วนของเรื่องการจัดกิจกรรมเชิงรุกที่เราออกให้บริการประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง